ทำไมคิดบวกอย่างเดียวไม่ทำให้คุณรวย ถ้าความคิดบวกทำให้รวยได้จริงทำไมคนคิดบวกเต็ม Facebook ยังลำบากอยู่ Napoleon Hill เขียนไว้ว่าความปรารถนาอย่างแรงกล้าคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งแค่คิดบวกมันไม่พอคุณต้องคิดอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วย จากหนังสือ Think and Grow Rich ฮิลไม่เคยบอกว่าคิดบวกและเงินจะมาแต่เขาเน้นว่าคนที่มั่งคั่งที่สุดในโลกล้วนมีความปรารถนาแรงกล้าบวกกับแผนลงมือทำศรัทธาและความปรารถนาเป็นแค่จุดเริ่มต้นความมั่งคั่งจะมาพร้อมกับความชัดเจนและการลงมือทำอย่างต่อเนื่องเท่านั้น จากหนังสือ Good Vibes Good Life คุณ Vex King บอกไว้ว่าพลังงานบวกช่วยเปิดใจคุณแต่คุณยังต้องลงมือทำเพื่อเปลี่ยนชีวิตจงเช็คตัวเองว่าคุณคิดบวกแต่ยังกลัวความล้มเหลวอยู่ไหมคุณพูดคำดีๆแต่ยังซ่อนความไม่เชื่อลึกๆในใจไว้หรือเปล่าเพราะถ้าคุณคิดบวกบนพื้นฐานของความกลัวมันจะกลายเป็นพลังหลอกตัวเองคุณอาจจะตั้งนาฬิกาปลุกพร้อมเปิดเพลงพลังบวกทุกเช้าคุณอาจพูดคำว่าฉันจะรวยหน้ากระจกสิบรอบแต่ทำไมเงินยังไม่เข้ามาทำไมชีวิตยังไม่เปลี่ยนนี่ไม่ใช่เพราะคุณไม่คิดบวกพอแต่เพราะคุณขาดอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าความคิดและวันนี้เราจะพูดถึงมันเราคืออ้อแอธัญรินยาจากช่อง Unlock You ช่องพัฒนาตัวเองที่ไม่ใช่แค่สร้างแรงบันดาลใจให้รู้สึกดีชั่วคราวแต่จะพาคุณเริ่มต้นลงมือทำได้จริงแม้คุณยังไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากตรงไหนคลิปนี้คือหนึ่งในซีรีส์พิเศษสามสิบวันปลดล็อกพลังความคิดสู่ชีวิตที่มั่งคั่งถ้าคุณพร้อมแล้วเราจะเดินไปด้วยกัน และนี่คือคลิปที่จะเปลี่ยนความหวังให้กลายเป็นแผนลงมือทำคุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณเป็นคนคิดบวกแต่ชีวิตกลับไม่ขยับไปไหนคุณพยายามมองโลกในแง่ดีพูดคำว่าฉันมีพลังฉันจะรวยทุกวันแต่เงินในบัญชีก็ยังติดลบชีวิตยังวนอยู่ในลูปเดิมๆถ้าแค่คิดบวกแล้วชีวิตเปลี่ยนได้จริงวันนี้คุณคงไม่ต้องนั่งฟังคลิปนี้หรอกจริงไหมคุณกำลังจะได้รู้ว่าทำไมคนคิดบวกบางคนยังจนและต้องเสริมด้วยสิ่งนี้ถึงจะมั่งคั่งได้จริงฉันอยากให้คุณได้รู้จักกับเอกชายหนุ่มวัยยี่สิบแปดปีที่เชื่อเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดเต็มหัวใจเขาตื่นมาทุกเช้าพูดกับตัวเองว่าวันนี้ต้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ฉันจะรวยแน่นอนจักรวาลจะมอบความมั่งคั่งให้ฉันเอกดูจะมีพลังบวกอยู่เสมอแต่ในชีวิตจริงของเขากลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเอกลาออกจากงานประจำเพื่อมาขายของออนไลน์เพราะเชื่อว่าตัวเองเกิดมาเพื่อเป็นเจ้าของธุรกิจแต่เขาไม่มีแผนการที่ชัดเจนไม่มีการคำนวณต้นทุนไม่ศึกษาตลาดไม่รู้แม้กระทั่งว่าจะขายของนี้ให้ใครเขาโพสต์สินค้าทุกวันแต่ยอดขายกลับนิ่งสนิทเงินเก็บของเขาเริ่มลดลงเรื่อยๆจนเขาเริ่มเครียดและเริ่มสงสัยในตัวเองว่าหรือจักรวาลไม่เห็นค่าของฉันเขาหมดตัวเกือบต้องกลับไปสมัครงานเพราะเริ่มรู้สึกหมดศรัทธาในตัวเองจนวันหนึ่งเขาได้อ่านหนังสือ Think and Grow Rich และพบประโยคหนึ่งที่ได้เปลี่ยนเขาไปตลอดกาลความเชื่อต้องมีแผนที่ชัดเจนและต้องลงมือทำตามแผนนั้นจริงเอกถึงกับนั่งเงียบไปครึ่งชั่วโมงแล้วเริ่ม list สิ่งที่ตัวเองขาดเขาไม่มีแผนรายวันไม่รู้ว่าใครคือลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายและไม่รู้ว่าโพสต์แบบไหนทำให้คนตัดสินใจคลิกซื้อเอกเริ่มต้นวันใหม่ด้วยสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนนั่นคือการเขียนคำประกาศเป้าหมายแบบ Napoleon Hill เขาเขียนมันด้วยลายมือแล้วอ่านออกเสียงทุกเช้าและก่อนนอนแค่ไม่กี่วันเสียงที่เขาพูดก็เปลี่ยนไป มั่นใจกว่าเดิม ฟังแล้วเขาเองยังรู้สึกขนลุก และนี่คือคำประกาศเป้าหมายของเอก ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้ ฉันจะมีรายได้อย่างน้อยเดือนละ หนึ่งแสน บาท จากธุรกิจขายสินค้าออนไลน์ที่ฉันรักและเชี่ยวชาญ ฉันให้คุณค่าแก่ลูกค้าอย่างแท้จริง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าฉันทำได้ ฉันเห็นภาพตัวเองยิ้มอย่างภาคภูมิใจขณะเช็คยอดขายทุกเช้า และรู้สึกขอบคุณเงินทุกบาทที่หลั่งไหลเข้ามา ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่ง และฉันลงมือสร้างมันในทุกวัน หลังจากที่เอกเขียนคำประกาศเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว เขาเริ่มลงคอร์สการตลาดออนไลน์ ทดลองโพสต์ห้าแบบต่อวัน จากที่โพสต์ไปวันละห้าแบบแบบไร้ทิศทาง เอกเริ่มโพสต์ด้วยแผนการที่ชัดและมีการวัดผลอย่างจริงจัง ภายใน หกสิบ วันรายได้เริ่มขยับจากศูนย์ไปเป็นหลักหมื่น และเขาก็เริ่มเข้าใจว่าพลังบวกคือเชื้อเพลิง แต่แผนการคือพวงมาลัย ถ้าไม่มีพวงมาลัย รถก็จะพุ่งไปที่ไหนก็ไม่รู้ ทุกเช้าและก่อนนอน เอกอ่านคำประกาศนี้เสียงดัง ฟังเข้าไปในหัวใจ มันทำให้เขาเห็นภาพชัดเจนขึ้น โฟกัสมากขึ้น และลงมือทำด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้า แต่เขาเสริมด้วยคำว่า วันนี้ฉันเริ่มทำหนึ่งอย่าง ที่พาฉันเข้าใกล้ความมั่งคั่ง คุณเคยรู้สึกเหมือนเอกไหม เคยคิดบวก แต่กลับเจอแต่เรื่องแย่ๆ คอมเมนต์เล่าให้เราฟังได้นะ วันนี้คุณอย่ารอให้พลังบวกทำงานแทนคุณ เริ่มต้นด้วย สาม ขั้นตอนนี้ หนึ่ง เขียนเป้าหมายให้ชัด เช่น ฉันคู่ควรมีรายได้เสริม หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนภายใน หก เดือน สอง เขียนเหตุผลแรงๆว่า ทำไมคุณต้องการมัน เพราะเหตุผลจะเป็นพลังผลักดันให้คุณ เช่น เพราะฉันอยากดูแลพ่อแม่ให้ดีขึ้นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกเลย สาม ลงมือทำมัน สิบ นาทีในพรุ่งนี้เช้า เช่น อ่านหนังสือการเงิน ห้า หน้า หาไอเดียทำเงิน สาม อย่าง ดูคลิป YouTube ของช่อง Unlock You เพื่อจุดประกายความคิด เพราะในทุกวันเราจะมีคลิปใหม่ที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่ง และจดสูตรนี้ไว้ให้แม่น เป้าหมายบวกกับเหตุผลบวกกับลงมือทำสิ่งเล็กๆ เท่ากับจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง จำตอนแรกที่เราถามได้ไหม ทำไมคิดบวกแต่ยังไม่รวย ตอนนี้คุณรู้คำตอบนั้นแล้ว มันไม่ใช่เพราะจักรวาลไม่ให้คุณ แต่เพราะคุณเองยังไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับมัน คุณพร้อมเปลี่ยนพลังบวกในใจคุณ ให้กลายเป็นพลังของการลงมือทำในชีวิตจริงแล้วหรือยัง และคลิปหน้าเราจะมาเผยว่า ห้า สัญญาณที่สมองกำลังบล็อกไม่ให้คุณรวยมีอะไรบ้าง จำไว้เสมอว่า เมื่อคุณปลดล็อกความคิด ความมั่งคั่งคือสิ่งที่ตามมาโดยธรรมชาติ ถ้าคุณรู้สึกว่าได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในใจวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่อง Unlock You ปลดล็อกพลังในตัวคุณ กับอ้อแอธัญรินยาเพื่อนร่วมทางการเติบโต เพราะที่นี่เราไม่ได้แค่ให้แรงบันดาลใจ แต่ให้แผนการลงมือทำที่คุณทำได้จริง และถ้าสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่แค่ฟังเพื่อให้รู้สึกดี แต่ได้ลงมือทำจริงเพื่อเปลี่ยนชีวิต ฉันมี E-book แจกฟรี ที่สรุปเนื้อหาในคลิปนี้พร้อมแบบฝึกหัดง่ายๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนความคิดเรื่องเงินของคุณ พิมพ์คำว่าอยากได้ E-book ในคอมเมนต์ แล้วทีมงานจะส่งลิงก์ให้คุณทันที จำไว้ว่าความคิดบวกคือพลัง แต่การลงมือทำคือตัวคูณของพลังนั้น ถ้าคุณพร้อมแล้ว จงอย่ารอให้ใครมาเปลี่ยนชีวิตคุณ เพราะคุณคือคนเดียวเท่านั้น ที่สามารถ unlock yourself เพื่อปลดล็อกพลังในตัวคุณ แล้วเจอกันในคลิปหน้า